กันยายน รู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้กับสำรวจโลก
ด้วยความช่วยเหลือจากพอลพิพิธภัณฑ์เครื่องบินและอวกาศแห่งชาตินี้ เปรียบเสมือนบ้านที่พอลสร้าง
เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แห่งอเมริกา ตื่นตาไปกับเครื่องบินรบ และวิทยาการการบินของสหรัฐ ใน พิพิธภัณฑ์เครื่องบิน
ลิงรุ่นผม เรากล้าเอานิ้วกลางอุดลำกล้องปืน
ติดตามการผจญภัยของฝูงลิงบาบูน ที่ก้าวข้ามเขตป่า เข้าสู่เมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยอันตราย ในแก๊งบาบูนจอมป่วน
阿拉斯ก้ามีภูมิประเทศที่ควบคุมโดยไฟ และน้ำแข็ง
สำรวจดินแดนห่างไกลในอาร์กติก จากทุ่งน้ำแข็งกว้างใหญ่ สู่เกาะที่หมีสีน้ำตาลดื่มด่ำกับรสชาติของแซลมอน ในเหนือฟ้าอเมริกา
จักรวรรดิโรมันถูกปกครองโดยไทบีเรียส ซึ่งเป็นเฒ่าจอมขี้โกงที่โหดร้ายและไม่มีศีลธรรม เป็นสตาลินเวอร์ชั่นแรก
ย้อนประวัติศาสตร์ เจาะลึกตำนานนักปกครองที่มีพฤติกรรมสุดอื้อฉาว ในเปิดบันทึกกษัตริย์ผู้โหดเหี้ยม เปิดประสบการณ์ใหม่ตลอดเดือนกันยายน ทางช่องสำรวจโลก Good TV โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม สาม เก้า เก้า